ก็ ช่วงเวลาที่ผ่านไปนะครับก็ ผมเองก็แนะนำว่ามีข่าวดีมากที่สุดในโลกนะครับ และบอกว่า ศาสนาก็มาจากคน แต่ว่าคนเขามาจากไหน เรื่องเหล่านี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับความจริงไม่เกี่ยวกับศาสนา ไม่ว่าเราก็เรียน วิวัฒนาการ จากโรงเรียนทั่วไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับต้องมีผู้สร้างนะครับ ถ้าไม่มีผู้สร้างเองก็ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับไม่ว่าเป็น นาฬิกา นะครับเป็นเครื่องเฉยๆก็มีบริษัทที่ผลิตออกมา มี ผู้สร้างนะครับ เมื่อเราดูชีวิตเราเองนะครับร่างกายก็ตามวิญญาณก็ตาม ความคิดก็ตามนะครับก็ต้อง มาจากผู้สร้าง เกินมาเกินมาเองก็ไม่ได้ เมื่อเราดู ชีวิตเราเองนะครับ ก็ ตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่นะครับ แม้ว่าก็มี รูปภาพร่างกายแล้วนะครับ แต่ว่า เมื่อถึงเวลาก็ มีชีวิตเข้าไป เหมือนกันว่า มีหัวใจเล็กๆนะครับ เด็กเล็กๆก็อยู่ในท้องแม่นะครับ เริ่มต้นก็มี ร่างกายก่อน เหมือนกันว่ามีอวัยวะทุกส่วนไม่ว่าเป็นหัวใจก็ยังเล็กๆอยู่นะครับ แต่ว่า ยังไม่ ทั้งมันนะครับยังไม่เต้น แต่ว่าเมื่อถึงเวลาก็อืมล่มทั้งมันแล้วปบปบปบอันนี้นะครับ หมายความว่ามีชีวิตเข้าไป ใครเป็นผู้ที่ประทานชีวิต ให้กับมนุษย์ทุกคน เมื่อพูดถึงร่างกายเท่านั้นนะครับก็บางคนก็อาจจะบอกว่า มาจากธรรมชาติ อืมแต่ว่า ท่านคิดยังไงชีวิตเองนะครับ คนเรานี่ก็หายใจได้ ชีวิตเองก็มาจากไหน ถ้าไม่มีผู้สร้าง เกิดมาเองก็ไม่ได้เป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ ต้องมีผู้สร้าง แต่ว่าผู้สร้างเป็นใคร และเกี่ยวกับ หลายอย่างนะครับเกี่ยวกับผู้สร้าง นะครับ ผู้สร้างเองก็เตรียมหนังสือเล่มนี้ ให้มนุษย์ทุกคนก็ รู้ว่า ประวัติของมนุษย์ประวัติของผู้สร้างเอง เป็นยังไง เมื่อเราพูดถึง หนังสือเล่มนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นพระคัมภีร์ นะครับ พระคัมภีร์ก็ พระคำของผู้สร้างเอง ไม่ว่าเป็นเล่มเดียวนะครับข้างในก็ทั้งหมดนี่หกสิบหกเล่ม นะครับ หกสิบหกเล่มก็ มาร่วมก็กลายเป็นเล่มเดียว เมื่อเราเปิดดู แล้วอ่านนะครับพระคำนี้ก็พูดถึงประวัติของโลก พูดถึง ชีวิตของมนุษย์เอง พูดถึงจุดประสงค์ของผู้สร้างเองเกี่ยวกับ โลกนี้ ว่า อดีตเป็นยังไงปัจจุบันนี้อะไรเกิดขึ้น และอนาคตจะเป็นยังไงก็มีคำทำนายด้วย เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เข้าใจ พระคำนะครับก็เป็นผู้ฉลาด ผู้ที่รู้ เรื่องเกี่ยวกับมนุษย์เอง หวังว่าทุกท่านนะครับก็ เข้าใจเนื้อความของพระคำนี้นะครับ เมื่อเราเปิดพระคำ พระคำก็พูดถึงว่า คนเริ่มต้นนะครับคนแรก หมายความว่า บรรพบุรุษของเรานี้คนแรกนะครับเป็นใคร แล้วก็ เคยทำอะไรบ้างนะครับ เหมือนกันว่าทำบาป เพราะฉะนั้น เมื่อเราดูพระคำนะครับรู้ว่า มนุษย์เราปัจจุบันนี้นะครับทุกคนก็มีความบาปแต่ว่าความบาปนี่มาจากไหนเริ่มต้นก็เข้ามาอย่างไง พูดถึงประวัติของโลกนะครับ ก็พระคำก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย แล้วก็หลังจาก เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็มีอีกโลกหนึ่ง เหมือนกับว่ามี แผ่นดินสวรรค์กับนรกด้วย ก็ ผู้ที่เขียนพระคำหกสิบหกเล่มนะครับ ก็เป็นคนหมายความว่าผู้สร้างเองก็เลือกบางคนแล้วก็ใช้คน คนเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ให้คนเหล่านั้นก็เขียน เรื่องตามที่ผู้สร้างก็ บอกให้นะครับ ก็เมื่อ ผู้สร้างก็เลือก คนที่เขียนพระคำนะครับ แต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าฐานะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ คนละสมัยด้วย เมื่อกี้บอกแล้วนะครับก็ ทั้งหมดก็หกสิบหกเล่ม แต่ว่าผู้เขียนหกสิบหกเล่มนะครับก็ประมาณสี่สิบคน สี่สิบคนนะครับก็ เบื้องหลังไม่เหมือนกันนะครับการศึกษาก็ตาม นะครับ สมัยก็ตามก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ คนแรกถึงคนสุดท้ายนะครับก็ แตกต่างกันประมาณ หนึ่งพัน หกร้อย ปีด้วย แล้วก็คนละฐานะฐานะด้วยนะครับ สมมติว่า ผมก็เรียกสิบคนมาร่วมในห้องนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ขอให้ทั้งสิบคนก็เขียน หนึ่งเรื่องตามความคิดของตัวเองนะครับ แต่ว่าสิบคนก็ ไม่เหมือนกันนะครับก็เบื้องหลังของแต่ละคนไม่เหมือนอายุไม่ไม่เหมือนกัน บางคนก็ ก็อาจจะมาจาก แอฟริกาบางคนก็อาจจะเป็น คนแก่นะครับอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ บางคนก็อาจจะเป็นเด็ก นะครับ บางคนก็อาจจะเป็น คนเอเชีย นะครับก็แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ก็ผมผมผมก็ขอให้ทั้งสิบ สิบคนก็เขียนหนึ่งเรื่องตามความคิดของตัวเอง เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับก็แน่นอน ทั้งสิบ สิบคนนะครับก็เขียน เรื่องตามความคิดของตัวเองแต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ เด็กก็อาจจะ เขียนว่า อืมอนาคตก็อยากจะเป็น นักธุรกิจ ก็อนาคตก็อยากจะไป เที่ยวต่างประเทศ ก็เขาอาจจะเขียนอย่างนั้นแต่ว่าคนแก่ก็อาจจะเขียนเนาะเขียนว่า ชีวิตมนุษย์ก็อนิจจัง ไม่ว่าพยายาม ทำธุรกิจก็ตามทำอะไรก็ตามก็ สุดท้ายก็สรุปว่า ต้องเจอความตายแค่นั้น ไม่ว่ายังไม่เจอความตายก็มีความทุกข์ทรมานมากมายบางคนก็จะ มีร่างกายก็อ่อนลงไปก็มี เพราะฉะนั้นคนแก่ก็ เขียนหนึ่งเรื่องว่าอืม อนิจจัง เหมือนกับว่าสิบคนก็ ไม่เหมือนนะครับความคิด แตกต่างกัน แต่ว่าเมื่อกี้บอกแล้วนะครับก็ ผู้ที่เขียนพระคำ นี้นะครับทั้งหมดก็ประมาณ สี่สิบคน ตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้ายนะครับก็แตกต่างกันก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปี คนละสมัย นะครับ แต่ว่า ตั้งแต่เริ่มแรกถึงเริ่มสุดท้ายนะครับ เรื่องเดียวกันหมด นะครับเรื่องเกี่ยวกับผู้สร้างเอง เรื่องประวัติของโลก นะครับ แล้วก็มีคำทำนายด้วย บางคนก็เขียนคำทำนายแต่ว่าที่หลังก็เกิดขึ้นมาเป็นความจริง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีผู้สร้าง ถ้าไม่ใช่เป็นผู้สร้างนะครับ หนังสือพระคำนี้ก็เกิดมาจาก เกิดมาเองก็ไม่ได้เกิดมาจากคนก็ไม่ได้ แน่นอนนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับพระคำนี้ มาจากผู้สร้างเอง พูดถึงประวัติพูดถึง โลกนี้นะครับ พูดถึง เรื่องอยู่ในพระคำนะครับ ก็พูดถึงประวัติศาสตร์ของโลก ประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ คำทำนายในพระคำประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกิดขึ้น เป็นความจริง อดีต พระคำก็เขียนไว้ว่าปัจจุบันนี้ เรื่องอะไรเกิดขึ้น เขียนรายละเอียดด้วย เหมือนแผ่นดินไหวเกิดขึ้น และ การเมืองของทั่วโลกจะเป็นยังไง จิตสำนึกของมนุษย์จะเป็นยังไง ความคิดความรู้ของ มนุษย์ปัจจุบันนี้จะเป็นยังไง ก็เขียนไว้แล้วนะครับก็เป็นคำทำนาย ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ก็มีคำทำนายเรื่องอนาคตด้วย อนาคตจะเป็นยังไง นะครับ แนวทางของโลกจะเป็นยังไง ชีวิตของมนุษย์จะเป็นยังไงสุดท้ายนะครับ ทุกคนก็ต้องเจอเรื่องอะไรบ้าง บางคนก็เสียชีวิตก่อนแต่ว่า หลังจากเสียชีวิตแล้ว วิญญาณของเขาจะไปที่ไหน เขียนไว้อย่างละเอียด มนุษย์เราก็มีความถามนะครับมีความสงสัยว่าทำไม ทุกคนก็มีความบาป พระคำก็เขียนไว้ชัดเจนว่า ความบาปก็เข้ามา ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมทุกคนก็มีความบาป พระคำก็เขียนไว้อย่างละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้นะครับก็ผมจะ แนะนำ เรื่องต่างๆอยู่ในพระคำนี้นะครับผมก็ ต้องใช้พระคำ นะครับหวังว่าให้ทุกท่านก็เปิดพระคำด้วยกัน แล้วก็ อ่านด้วยกัน ผมก็จะอ่านบางบางเรื่องเท่านั้นแล้วก็จะแนะนำให้มันจุนแนนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็ คงไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับ พระคำนี้นะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ ไม่ต้องเครียด นะครับ ก็เหมือนกันว่าแนะนำเข้าดีที่สุดให้ทุกคนก็รับพระพรแค่นั้น เมื่อเราดูพระคำนะครับ พระคำก็แนะนำว่า ในโลกนะครับก็มี มารซาตาน บอกว่า พูดถึงซาตาน นะครับ ก็มี ผู้สร้างนะครับ ผมก็อยากจะใช้คำว่าผู้สร้าง ถ้าบอกว่าเป็นพระเจ้านะครับ หลายท่านก็อาจจะเข้าใจผิด เพราะตามศาสนาของตัวเองนะครับก็บอกว่าเออเราก็ เชื่อพระเจ้าของเราเอง นะครับ ก็เหมือนกับว่าศาสนาพุทธก็ตาม ศาสนาอิสลามก็ตาม ศาสนาฮินดูก็ตามก็ หลายศาสนาก็มีพระเจ้าของตัวเอง เช่นฮินดูนะครับโอ้โหก็มี พระเจ้าหลายหลายองค์นะครับ ไม่ว่าเป็นก้อนหินนะครับก็มีพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าพระเจ้าเองนะครับ บางคนก็อาจจะตีความหมายก็ไม่เหมือน การที่ผมอธิบายให้ เพราะฉะนั้นผมก็ อยากจะใช้คำว่าผู้สร้าง ถ้าบอกว่าผู้สร้างนะครับ ในโลกนี้ก็มีองค์เดียวเท่านั้น เริ่มต้นนะครับ มันซาตานก็เมื่อก่อนนะครับก็เคยเป็น ทูตสวรรค์ พระคำก็บอกว่า ผู้สร้างก็สร้าง ทูตสวรรค์หลายองค์ อันนี้เป็น อันนี้เป็น <coughs> แผ่นดินสวรรค์ นะครับ ที่สวรรค์นะครับก็ผู้สร้างเองก็สร้าง ทูตสวรรค์หลายองค์ ก็เป็นวิญญาณนะครับ มนุษย์เราก็มีสามอย่างนะครับก็มีจิตใจแล้วก็มีวิญญาณแล้วก็มีร่างกาย นะครับเหมือนกันว่าร่างกายก็เราเห็นโดยตา แต่ว่าร่างกายก็มี จิตใจก็หมายความมีมีชีวิต สัตว์ก็มีสองอย่างร่างกายแล้วก็มีชีวิตแค่นั้น นะครับแต่ว่า มนุษย์เราก็มีอีกอย่างหนึ่ง คือ วิญญาณด้วยโดยวิญญาณนะครับก็เราก็ผูกพันกับผู้สร้างเอง โดยวิญญาณก็เราหาความรัก โดยวิญญาณก็เราหาความจริงแต่ว่าสัตว์ก็ไม่มีวิญญาณเพราะฉะนั้น เมื่อหิวหิวนะครับก็อยากจะกิน แล้วก็เมื่อเห็นเรื่องกลัวน่ากลัวนะครับก็กลัว ก็มีชีวิตแค่นั้น นะครับแต่ว่าไม่มี วิญญาณ หมายความว่า สัตว์ก็ไม่มีศาสนา แต่ว่าคนเรานี่ก็มีวิญญาณเพราะฉะนั้น ผู้ใดที่ห่างไกลจากผู้สร้างนะครับก็ ตั้งศาสนาของตัวเอง เพราะมีวิญญาณ ยังไงก็ตามนะครับก็ทูตสวรรค์นะครับก็เคยเป็นวิญญาณ แต่ว่าพระคำก็บอกว่าเมื่อก่อนนะครับที่แผ่นดินสวรรค์นะครับก็มีทูตสวรรค์ หลายองค์ก็ ต่อต้านกับผู้สร้าง แต่ว่าทูตสวรรค์อีกหลายองค์ก็ยังอยู่ฝ่าย ผู้สร้างเองนะครับก็แตก แยกกัน แต่ว่าพวกนี้นี่ยังไงก็ตามก็มันสู้กับผู้สร้างก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นถูกไล่ออก ถูกไล่ออกจากแผ่นดินสวรรค์ แต่ว่าหัวหน้า หัวหน้ากลุ่มนี้นะครับคือมารซาตาน อย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็ ก็เป็น ช่วงที่ กำลัง ช่วงที่พวกนี้นะครับกำลังต่อต้านกับผู้สร้างอยู่ นะครับแต่ว่าตามแผนการของผู้สร้างเองนะครับพระคำก็เขียนไว้อย่างชัดเจน ว่า พวกนี้ก็ตาม มนุษย์ที่อยู่ฝ่ายมารซาตานก็ตามนะครับก็สุดท้ายก็จะตกไป นรก อย่างนี้ครับ พระคำก็เขียนไว้อย่างชัดเจนว่ามีแผ่นดินสวรรค์คือผู้สร้างอยู่ด้วยกัน แล้วก็ พวกที่ต่อต้านผู้สร้างนะครับ ไม่ว่าเป็น พวกมารซาตาน ไม่ว่าเป็นมนุษย์ที่ ไม่มีความเชื่อกับผู้สร้างนะครับก็จะตกไปนรก เขียนไว้เรื่องนี้อย่างชัดเจน นะครับ ยังไงก็ตามก็เริ่มต้นนะครับ มารซาตานก็ต่อต้านผู้สร้างนะครับแล้วก็ถูกไล่ออก แต่ว่าผู้สร้างเองก็กำหนดไว้ว่ามันซาตานก็จะตกไปนรกในยุคสุดท้าย แต่ว่าเมื่อ มันซาตานก็ถูกไล่ออกแล้วนะครับก็พอดีผู้สร้างก็สร้างโลกนี้ นะครับเมื่อเราดูพระคำนะครับ เมื่อเราเปิดดูพระคำก็เขียนเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน นะครับครับก็ขอให้เราดู ข้างในพระคำด้วยกันเนาะ ครับก็เมื่อเราเปิดพระคัมภีร์แล้วนะครับ ก็ ข้างในก็ทั้งหมดนี้หกสิบหกเล่มเนาะแต่ว่า ทุกเล่มนะครับก็ยังแยกกัน เหมือนกับว่าบทที่หนึ่ง นะครับบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามอย่างนี้นะครับมีทำไมก็ มีบทหลายหลายบทนะครับเพราะว่า เมื่อเราก็เปิดด้วยกันก็มันหาหาง่ายนะครับ ถ้าไม่ไม่ เนี่ยจัดระเบียบอย่างนี้นะครับก็มันเปิดที่ไหนก็ มันไม่ก็หาด้วยกันก็ยากจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นก็พระเจ้าสะดวกนะครับก็ คนที่หลังนะครับก็ ก็มันก็ตั้งบท แล้วก็แยกเป็น ข้อ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูปฐมกาลคือเล่มแรก ปฐมกาลบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง หมายความว่า ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ข้อแรก เขียนไว้อย่างนี้นะครับ ว่า ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้าง ฟ้าและแผ่นดิน ครับ หมายความว่า ผู้สร้างก็สร้างโลกนี้ และเมื่อเราอ่านต่อไปก็เขียนรายละเอียดว่า วันแรกนะครับ ก็ไม่ว่าเป็นวันก็ผู้สร้างก็สร้างขึ้นมานะครับสร้างดวงอาทิตย์ก็ตามดวงจันทร์ก็ตามแล้วก็สัตว์ต่างๆนะครับก็แยกเป็น แยกให้เป็นก็ แผ่นดินแล้วก็ ทะเล นะครับ สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็วันสุดท้ายนะครับ ผู้สร้างเองก็สร้างมนุษย์ขึ้นมา เมื่อ สร้างมนุษย์ขึ้นมานะครับคนแรกนะครับก็บอกว่าเป็น อาดัม กับเอวาเป็นคู่ ผู้ชายผู้หญิง ครับก็เราดูพระคำ ปฐมกาล บทที่ หนึ่งนะครับ ข้อที่ยี่สิบเจ็ด ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ด ก็บอกว่า พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ ขึ้น ตามพระฉายาของพระองค์ นะครับ ก็ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ก็ทรงสร้างมนุษย์ ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง นะครับ ก็เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาก็สร้างตามพระฉายาของพระองค์นะครับหมายความว่า มนุษย์เรานะครับ ผูกพันกับพระองค์ได้ เมื่อเราดูลักษณะของมนุษย์นะครับ ก็เนี่ยลักษณะของมนุษย์ก็มีลักษณะของพระลักษณะของพระองค์เองก็มี นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีปัญหา ทำไมเพราะว่า มนุษย์ คนแรกนะครับอาดัมกับเอวาก็ ทำบาป ก็ห่างไกลจากผู้สร้างนะครับ บางคนก็อาจจะเคยได้ยิน ว่า คนแรกนะครับบรรพบุรุษของเรานี่เคยทำบาปยังไง นะครับ ถ้าเราอธิบายทั้งหมดก็อาจจะ มันใช้เวลานานนะครับก็บอกว่า เมื่อ บรรพบุรุษของเราคนแรกนะครับอาดัมกับเอวาอยู่ใน แผ่นดิน สวนเอเดนนะครับ มารซาตานก็ลงมาแล้วก็หลอกลวง เมื่อคนแรกก็ถูกหลอกลวงแล้วนะครับ ก็เชื่อฟังมารซาตาน ก็บอกว่าเป็นกินผลไม้ที่ผู้สร้างก็บอกว่าห้ามกิน นะครับ ในแผ่นดินสวนเอเดนก็ มีผลไม้ หลายชนิดต้นไม้หลายชนิดนะครับ ผู้สร้างเองก็บอกว่าอืมทำทุกอย่างก็ได้ แล้วก็กินผลไม้ทุกชนิดก็ได้แต่ว่า ห้ามกิน ผลไม้ จากต้นไม้แห่งความดีความชั่ว ก็หมายความว่าเป็น จุดที่ บอกว่ามนุษย์เราก็ไม่เหมือนพระเจ้าเอง ทุกอย่างก็มันทำทุกอย่างก็ได้แต่ว่าอันนี้ ห้ามทำ นะครับแต่ว่า คนแรกนะครับก็ ผู้หญิงก็กินก่อน ถูกมารซาตานก็หลอกลวง เพราะฉะนั้นตั้งแต่เวลานั้นก็ความบาปก็เข้ามานะครับ ก็ พูดถึง ประวัติของโลกนะครับ เรานี่พิสูจน์ ได้โดย ตามตามที่ประวัติของโลกนะครับเหมือนกันว่าเอา ข้อมูลต่างๆก็มา แล้วก็ เหมือนกันว่า ประวัติอดีตก็อธิบายได้ นะครับ ก็เราจะดู ประวัติศาสตร์ของโลกนะครับ ผมก็ วาดรูปเหมือนกันว่าประวัติของโลก โลกนี้นะครับก็ ตั้งแต่สมัยคนแรกถึงปัจจุบันนี้ ก็เวลาพันมาก็ประมาณ หกพัน ปีถึง หนึ่งหมื่น นะครับ จริงๆปฏิทินของสมัยนั้นกับปฏิทินสมัยนี้ก็คงไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า รู้ได้ว่า ตั้งแต่เริ่มต้น ถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีก็พันมานะครับ ก็ตาม วิวัฒนาการนะครับ บอกว่า โลกนี้ก็มี อายุนานนะครับก็เหมือนหลายๆล้านปีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนี่พระคำก็เขียนไว้ว่าประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีพันมาตั้งแต่สมัยคนแรกถึงปัจจุบันนี้ แค่นั้นครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเงียบพยายามเก็บข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับประวัติของแต่ละประเทศนะครับ จริงๆมากกว่า มากกว่า สี่พัน ปีนะครับ ก็หายาก เหมือนกับว่าประวัติของเมืองจีน นะครับ ก็ประมาณ สี่พัน ปีก่อนภายใน สี่พัน ปีก็ยัง หาข้อมูลต่างๆหลักฐานก็มีนะครับ ก็ยัง พิสูจน์ได้ว่า คนจีนก็เคยมีประวัติอย่างนี้ แต่ว่าเกินกว่านั้นนะครับมากกว่า สี่พัน ปี ก็ไม่มีหลักฐานอย่างชัดเจน นะครับไม่ใช่ว่าเป็นประเทศ จีนเท่านั้นนะครับทางเอเชียก็ตามทางยุโรปก็ตาม ทางแอฟริกาก็ตามก็ทุกประเทศนะครับก็เหมือนกัน ภายใน สี่พัน ปีนะครับ ก็มีหลักฐาน อย่างชัดเจน เขียนไว้ด้วยนะครับ แต่ว่ามากกว่า สี่พัน ปีนะครับก็หา หลักฐานก็ยาก นะครับ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าประมาณอย่างนั้นประมาณแค่นั้นเดาได้แค่นั้น นะครับ ก็ พระคัมภีร์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีก็ เราก็มีหลักฐาน ชัดเจนตั้งแต่สมัยคนแรกถึงปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะ อธิบายให้ว่า สวนเอเดนก็เคยอยู่ที่ไหน นะครับเคยอยู่ในโลกนี้ ผมจะเอาแผนที่ปัจจุบันนี้นะครับก็เอามาพิสูจน์ให้ว่าเคยอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็อดีตก็เรื่องอะไรเกิดขึ้น เหมือนกันว่าน้ำเคยท่วมทั่วโลก นะครับ ก็เรื่องนี้ก็อยู่ในพระคัมภีร์ด้วย แล้วก็เมื่อมีน้ำท่วมทั่วโลกนะครับก็กี่คนก็รอดจากน้ำท่วม แล้วก็มนุษย์ทุกเผ่าก็มาจากไหน ทำไมในโลกนี้ก็มีประเทศหลายประเทศ อดีตก็มาอย่างไงผมจะอธิบายให้ตามประวัติศาสตร์ แล้วก็ด้วยหลักฐานต่างๆด้วยนะครับ ครับพักผ่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้นะครับครับขอบคุณครับ